เครื่องเบญจรงค์นะครับถือว่าเป็นสินค้าของขวัญช่วงปีใหม่ครับที่มีความต้องการเป็นอย่างมากนะครับวันนี้ครับเราจะพาไปดูเครื่องเบญจรงค์ในจังหวัดมหาสารคามนะครับที่น่าสนใจไม่แพ้เบญจรงค์ที่อื่นครับไปติดตามจากรายงานกันเลยครับ
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่หลายคนกำลังมองหาของขวัญไปอวยพรคนที่เคารพรัก เครื่องเบญจรงค์ถือเป็นของขวัญปีใหม่ที่มีคุณค่า ภูมิใจทั้งคนให้ ถูกใจคนรับค่ะ ซึ่งเบญจรงค์ในอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม เป็นความพยายามสร้างความแปลกใหม่ในตัวสินค้า ด้วยการใช้ภาพจิตรกรรมเป็นสื่อในการบ่งบอกวัฒนธรรมของชาวอีสาน บรรจงถ่ายทอดลงบนเบญจรงค์ทั้งในแบบแผ่นกระเบื้อง ภาพเขียนสีน้ำมันและอะคริลิก ในชิ้นงานแต่ละชิ้น ไม่ว่าจะเป็นลวดลายประเพณี สิบสอง เดือน และลายสร้อยดอกหมาก ในฐานะที่จังหวัดมหาสารคาม มีพระบรมธาตุนาดูนและผ้าไหมลายสร้อยดอกหมากเป็นสัญลักษณ์ค่ะ คุณกนกพร ทักไกรเนตร ประธานกลุ่มอุตสาหกรรมในครัวเรือน อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม เล่าว่า เบญจรงค์ของที่นี่ถือเป็นสินค้าโอท็อประดับ ห้า ดาวของจังหวัด ซึ่งในช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างช่วงนี้ จะมีลูกค้าสั่งจองสินค้ามากมายหลายแบบ โดยมีราคาตั้งแต่ ห้าร้อย บาทไปจนถึงหลักแสนบาทค่ะ เรียกได้ว่ายอดสั่งจองที่มีอย่างต่อเนื่องทำให้แทบผลิตไม่ทันกับความต้องการเลยทีเดียวค่ะ